สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับวิธีการปลูกอ้อยนะครับ เขาเอิ้นว่านะครับเป็นการปลูกอ้อยพาแล้งนะครับ ปัจจุบันนะครับการปลูกอ้อยนะครับก็จะมีการปลูกอยู่หลายแบบนะครับก็อย่างเช่นว่านะครับ ใส่รถปลูกนะครับ แล้วก็เป็นการยกล่องนะครับ อย่างที่เห็นอยู่นี่นะครับพี่น้องครับเป็นการยกล่องนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เป็นการยกล่องนะครับเขาก็สิปลูกไปเรื่อยๆนะครับ เทียละยี่สิบสามสิบมัดนะครับเฮ็ดผู้เดียวได้นะครับบ่ต้องเฝ้านะครับบ่ต้องเฝ้าขึ้นน้ำนะครับเพราะว่า วิธีการของผมนั่นที่เป็นลักษณะการยกล่องแล้วก็ เอาอ้อยใส่ในน้ำแล้วก็เหยียบน้ำนะครับพี่น้องเขาเอิ้นการเหยียบน้ำนะพี่น้องเนาะนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับมันก็เป็นอ้อยท่อนพันนะครับที่ผมวางนะครับเป็นแนวยาวตามร่องนั่นแหละครับพี่น้อง แล้วก็เปิดน้ำใส่นะครับ เพื่อที่จะให้มันไหลเข้าไปในร่องอ้อยนะครับ ซึ่งผมจะ ทำการ สับไปเหยียบไปนะครับเพื่อให้ท่อนอ้อยนั้นมันจมลงกับขี้ตมนะครับพี่น้องครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับมันจะจบปัญหาเรื่องอ้อยขาดน้ำนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับพี่น้องว่าให้จังไดครับ อันดับแรกนะครับ อุปกรณ์เขานะครับ นี่ครับ มีด สับอ้อยมีดตัดอ้อยนะครับอันเดียวกันนะครับพี่น้องครับ เฮ็ดปลายให้มันยาวไว้นะครับเพราะว่าเขาต้อง ก้มนะครับก้มสับนะครับ อันนี้ผมเฮ็ดปลายมีดไว้ประมาณจัก สามสิบเซนนะครับพี่น้อง เขาค่อยไม่ได้ก้มหลายนะครับพี่น้องเนาะนะครับ วิธีการแรกนะครับ เขาสูบน้ำเสร็จแล้วนะครับต่อไปนะครับ เขาก็ย่างไปนะครับแล้วก็ใส่ตีนเขานะครับเหยียบท่อนอ้อยไว้นะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับผมจะเหยียบปลายไว้นะครับ แล้วก็เลี้ยงดีๆนะครับจับครับจับครับจับครับครับจังซี่ครับ ขาดแล้วครับพี่น้อง เหยียบครับ จมลงไปครับ ให้มันลึกที่สุดครับบ่ต้องย่านว่าบ่เกิดครับพี่น้องครับ เพราะว่า เขาปลูกอ้อยหัวปีนะครับพี่น้องเขาเหยียบลึกที่สุดนะครับมันสิเป็นผลดีต่อการแตกกอของอ้อยนะครับ และอ้อยกับสิบ่แห้งนะครับเหยียบลงไปให้ลึกครับพี่น้อง มีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับเหยียบลงไปครับ ผู้ใดผู้ใหญ่ๆผู้อ้วนนะครับจ้างเขามาเหยียบนะครับลึกที่สุดนะครับสับครับพี่น้อง สับครับ พับนะครับ ขาดแล้วครับเห็นว่าครับนี่ครับขาดแล้วครับนี่ครับ บ่ต้องย่านนะครับพี่น้อง บ่ต้องสนใจนะครับว่ามันสิสั่นที่ยาวนะครับ เพราะว่าการสับอ้อยปลูกนั่นนะครับแม้กระทั่งตาเดียวมันก็เกิดนะครับพี่น้อง อันนี้เขาก็กะไว้ประมาณสามตาสี่ตานะครับเขาก็สับนะครับ แล้วก็เหยียบนะครับมองใดที่นะครับเขาเหยียบเบื้องแล้วนะครับ ดินมันแก่นนะครับ เขาสิรู้นะครับว่าเนี่ยนะครับใต้ใต้ดินเท่านะครับ มันสิเป็นดินแก่นนะครับมันบ่มีเนื้อดินนะครับ ก็ให้เขาทำการเหยียบดินทั้งข้างนะครับ เคลียร์ลงมาครับ เคลียร์ลงมากบนะครับพี่น้อง จังซี่ครับ นี่ครับ เขาก็สิย่างมาเรื่อยๆครับ ท่อนอ้อยก็สิจมลงในน้ำนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิไปไว้นะครับสับนะครับเหยียบนะครับสับนะครับ แล้วก็เหยียบนะครับ นี่นะครับ ครับสับเฉียงๆนะครับพี่น้องสับแนวเฉียงนะครับเฉียงแบบนี้นะครับอย่าสับหลายตรงนะครับ จังซี่กับบ่ได้นะครับตรงไหลกับบ่ดีนะครับระวังน้ำฟงไทยของนะครับเฉียงเฉียงสินะครับ เบิ้งนะครับพี่น้องครับเฉียงเฉียงนะครับ ปั๊บนะครับ นี่ครับขาดปั๊บครับเหยียบครับ อ่ะมองนี่ว่ามีดินครับ ดินหน่อยครับเคลียร์ลงครับนี่ครับเคลียร์ลงครับ เคลียร์ดินลงมากบครับ จังซี่ครับไปเรื่อยๆครับพี่น้อง แบบนี้ดีอย่างหนึ่งครับ เวลาเขาสับนะครับ ดินที่ถือน้ำแล้วนะครับ มันจะมีความนุ่มนะครับเวลาเขาสับมีดลงไปจังซี่ นะครับนี่นะครับ แรงที่กระทบนะครับมีดกระทบกับดินกับอ้อยนะครับมันสิบ่ทุ่งแขนเฮานะครับ เฮาสิบ่ปวดแขนนะครับพี่น้อง บ่ต้องใจฮ้อนแต่อย่างใดนะครับค่อยเป็นค่อยไปนะครับ กลับมาฮอดหมู่นี้ครับ นี่ครับน้ำบ่ฮอดครับ เฮาสิสับใบก่อนก็ได้ครับ มันเหลือน้อยแล้วนะครับ สับนี่ครับ ฟังเสียงครับถ้าเฮาสับแบบบ่มีน้ำครับ มันสิดังตึกตึกนะครับเพราะว่าปลายมีดมันไปกระทบกับ ดินแก่นนะครับพี่น้อง แล้วมันก็ทุ่งมาหาแขนเฮานะครับแบบนี้นะครับ บ่แนะนำนะครับพี่น้องถ้าบ่ฟ้าวบ่แนะนำนะครับค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ปล่อยให้น้ำไหลนะครับมาเรื่อยๆนะครับ นั่นแหละครับน้ำค่อยๆไหลมาแล้วนะครับ มื้อนี้ก็ปลูกได้นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ แล้วก็ เจ็ดแปดเก้านะครับ ตรงนี้ก็เอาอ้อยใส่ไปแล้วนะครับ นะครับเจ็ดแปดเก้านะครับแต่ยังไม่ได้เอาน้ำมานะครับแล้วก็ บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าต้องหองพื้นด้วยปุ๋ยนะครับสูตรใดก็ได้นะครับพี่น้อง หองบางๆนะครับหองสะกอนนะครับเพื่อให้อ้อยมันขึ้นนะครับได้ ให้มันได้กินธาตุอาหารนะครับให้มันได้กินปุ๋ยนะครับปุ๋ยหลักธาตุหลักของเขานะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องครับพื้นที่สองไร่ครับ สองไร่ครึ่งนะครับ ตั้งเป้าตั้งเกณฑ์ว่าสิปลูกอยู่ประมาณจัก เดือนหนึงนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าผมใส่ระบบน้ำจากโซลาร์เซลล์นะครับบางมือนะครับแดดบดน้ำกับว่าไหลนะพี่น้องเอ้ยนะครับ มื้อนี้ใครแน่ครับแดดแจ้งจางปางครับ ปลูกได้สามสี่ร่องแล้วครับ นี่แหละครับ ขอบคุณติดตามครับพี่น้องครับกดไลค์กดติดตามนะครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆนะครับนำเสนอพี่น้องอีกเทีนึงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ